สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมครับจาหนิงดับแนว เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะครับ ปืนฉมวกยิงปลาที่ผมสั่งซื้อไปนะครับเพิ่งมาถึงวันนี้ดีใจมากเลยครับ สั่งมาจากพี่ที่อยู่แถวฝั่งน้ำโขงครับ เพิ่งมาถึงวันนี้โอ้รอตั้งนานครับรอคอย รอคอยที่จะได้เจอ ดีใจมากนะครับของมาถึงนะครับของมาถึงแล้วนะครับดูได้อะไรมาบ้างครับยี่ห้อสวิมมาเหรอครับ ใช่ไหมเนาะประมาณนี้แหละอ่าก็จะมีตัวปืนฉมวกนะครับ อันนี้ไม่ได้รีวิวของนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ไม่มีความรู้อะไรเลยแค่เห็นมีคนใช้แล้วน่าจะใช้ดีผมก็เลยสั่งซื้อมาแค่นั้นเองก็จะมีลูกดอก มีสูบอ่าผมให้พี่เขาประกอบมาให้เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมประกอบไม่เป็นเดี๋ยวพังครับ ดีใจมากเลยมีสูบครับช่วยมีลูกดอกมีเชือกพร้อมใช้ครับติดมาเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรอีกอะแล้วก็มีตัวอันนี้น่าจะเป็นหัวลูกดอกครับแต่มันเป็นสองอย่างโอ้ อันนี้น่าจะเป็นตัว ตัวขึ้นลูกดอก ตัวขึ้นลำ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่แหละ คิดว่า อันนี้ เห็นดูในวิดีโอพี่เขาส่งมาให้ดูนะครับ พี่ก็บอกว่าเอาใส่ เป็นตัวถอดตัวนี้เพื่อจะเติมลมนะครับ ใส่แบบนี้แหละ เดี๋ยวผมลองทำดูก่อน ยังไม่ลองทำนะครับ เป็นหลักฐานด้วยครับ วิดีโอเผื่อมันพัง จะได้ไปโทษพี่เขาว่าพี่เขาบอกให้ทำแบบนี้ เดี๋ยว อ๋อ ทำไมมัน ไม่มีอะไร มันเป็นน้ำชื้นๆ โอเค ออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ ตูดมาครับ ประมาณนี้ เออ พี่เขาบอกว่ามันมี safe แต่ว่าไม่รู้ว่า safe มันอยู่ตรงไหน Made in โอ้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม น่าจะไม่เห็น มันเป็นสีดำ นี่ครับตัวหนังสือ Made in Italy ตัว safe ไม่รู้ safe Press to unlock ตัวนี้น่าจะ safe กด safe น่าจะทางนี้ กด safe ทางด้านหัวแม่มือ กดลงไปน่าจะใช่ ทางนี้เป็นตัว safe เออ อ๋อ สูบครับ ถอดตัวนี้ออกมาตรงจุกปิด ประมาณนี้ พี่เขาบอกว่าขันเข้าไป ไม่ต้องขันแน่น ขันให้ตึงมือ เพราะว่ามันมีโอลิงแกว่า โอเค แน่นหรือยังเนี่ย เดี๋ยวผมลองสูบดูกัน พี่ว่าตั้งไว้แล้วก็ หาผ้ามาลอง นั่นนั่น โอเค ปึ๊บ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน ว่าทำแบบที่พี่เขาสอนมาครับแบบนี้ โอ้ แต่มันก็แน่นแล้วนะ โอเค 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 พอแล้ว พอแล้ว พี่เขาว่าไม่ต้องสูบเยอะก็ได้ครับ เก็บ ปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวนี้หาย เชียร์แล้ว ปิดทางไหนล่ะ ชิบหายแล้ว ทำไมมันไม่สนิทอ่ะ อืม ใช่แบบนี้หรอ ทำไมมันเป็นแบบนี้ อืมเชียร์แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวตายตาย โอเค ได้แล้วครับ เกือบแล้ว โอเค ปิดแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองดูลูกดอก ว่าเขามีอะไรมาบ้าง อันนี้ตูดมันนะครับ ทางนี้ คิดว่าครับ ผมไม่รู้หรอก นี่เป็นหูลูกดอก ประกอบเลยครับ แต่พี่เขาบอกว่าให้ใช้ เทปพันเกลียวพันก่อน มันจะได้แน่นๆ มันจะได้ไม่หลุดหาย เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อ ตัวกดลูกดอก เดี๋ยว มาดูก่อน โห พี่ก็ทำมาให้เรียบร้อยเลยครับ ประกอบเรียบร้อย ทำหัวมาให้ด้วย อืม สบายเลย ฟับ โอ้ นี่ครับ อืม โอเค กดลูกดอก น่าจะเข้าทางนี้ครับ ลูกดอก ให้มากดเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวนั้นกด แล้วก็ลูดลงมา แค่นั้นเอง คิดว่าอย่างนี้นะ สายก็มาคล้อง ตัวนี้ เดี๋ยวๆบนลงล่าง ตรงปลายก็ บนลงล่าง แล้วก็มาบน ลงล่าง แล้วก็มาบน นะครับบน แล้วก็ลงล่าง บน ลงล่าง จนว่ามาสุดตรงปลายนะครับ มาสุดตรงปลายตรงนี้ มันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้ ลืมบอกไป ตัวนี้มัน หกสิบห้าเซนครับ หกสิบห้าเซน เพราะว่าไอ้ตัวเก่าผม ไอ้ตัวปืนไม้มัน เก้าสิบเซน มันยาวครับ มันยิงยาก เวลาอยู่ในแหน อยู่ในป่า อยู่ในป่าบัว ยิงไม่ทันยี่สกสักทีครับ เพราะว่ายี่สกมันโฉบเข้ามาแล้วกว่าจะ เก้าสิบเซนของผมกว่ามันจะไปถึงครับ สรุปแล้วคือมันไปไม่ถึง แล้วยี่สกมันก็ไปก่อน ผมก็เลยอยากได้ตัวนี้มา ปืนขนาดสั้นแต่ว่ายิงได้ ในระยะที่ ไกลได้ ผมก็เลย เป็นตัวนี้ คิดว่า น่าจะดีนะ โอเคครับ เหมาะมือดี อืม อันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่าไม่มีความรู้อะไรกับเกี่ยวกับวันนี้เลย คู่มือก็มี ตรงนี้ คู่มือ คู่มือ แต่ไม่ต้องถามครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ดูในวิดีโอพี่เขาทำส่งมาให้ดูประมาณนี้แหละ การประกอบการใช้งาน เนี่ยครับ อ๋อ นี่ไง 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 มันบอกไว้ หกสิบห้า ตรงนี้เอง หกสิบห้าเซน เนี่ยครับ แต่ตัวนี้คิดหนักไอ้ตรงที่จะติดกล้องครับ จะติดกล้องใส่ตรงนี้ ไม่รู้เขาติดกันแบบไหน บอกพี่เขาว่าพี่ทำให้หน่อย แล้วคิดตังค์เพิ่ม ทำติดมาเลยได้ไหม แล้วคิด แล้วก็คิดตังค์เพิ่ม พี่แกบอกว่า โอ้ยมันทำไม่ยาก พี่แกก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูครับ แกบอกว่า เป็นไง พอเข้าใจไหม ผมก็ว่า อืม เอจริงไม่เข้าใจหรอครับ โอเค สวิม่า หกสิบห้าเซน หกสิบห้าเซน Made in Italy ถ้าถือก่อนจะลงน้ำนี่ ชาวบ้านเห็นนี่ นึกว่าลูกซองครับ ถ้าถือไปนี่นึกว่าลูกซองลงไปยิงปลา มันดูคล้ายลูกซองมากเลย โอเคครับ ดีใจมาก ตัวนี้ อยากลองใช้มานานแล้ว กว่าจะมาถึงด้วยปัญหาอะไรหลายๆอย่างมากมาย แต่จริงพี่เขาจะเอามาส่งเองนะครับ แล้วพี่เขาบอกว่า เอ้ย อยากมา ดู อยากมาเล่นด้วย เดี๋ยวจะเอามาส่งเองครับ คุยตอนแรก พี่แกบอกไว้ว่าจะเอามาส่งเอง เพราะว่าอยู่ไม่ไกลแค่ว่าอย่างนี้ จะมาเล่นด้วย แต่ทีนี้ติดปัญหาหลายอย่างครับ ทั้งโควิดทั้งอะไร ก็เลย มาแต่ของ เดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะได้ น่า น่าจะได้เจอกันครับ น่าจะได้ มีโอกาส ได้ไปดำยิงปลาด้วยกัน กับพี่ก๊อฟสายซุ่ม หนองคาย โอเคครับ ดีใจมากครับ มาถึงแล้ว อยากจะลองแล้วครับตัวนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวหาวิธีติดกล้องก่อน พี่เกลว่าไม่ยาก แต่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะติดแบบไหน โอเคครับ ตัวนี้โดนแน่ครับ ยี่สก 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 โดนแน่ โดนผมแน่ โอเค เดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปนะครับ ติดกล้องเสร็จปุ๊บ ลงไปยิงปุ๊บ ครั้งแรกครับ ลงน้ำไปปุ๊บ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู จากคนที่ไม่เคยยิงครับ ไอตัวนี้นะครับ จากคนที่ไม่เคยยิง จะไม่ซ้อมเลยครับ ลงไปปุ๊บ ใส่ติดกล้องอะไรเสร็จปุ๊บ ลงปุ๊บ อันนี้เลยครับ สดไปเลย ใส่สดไปเลย ยิงสดๆ ยิงแบบมือใหม่เลยครับ ว่ามันจะเป็นยังไง จะยิงดีหรือไม่ดี ถ้าดีก็ พี่ก๊อฟครับ สายซุ่ม ติดต่อได้ พี่ก๊อฟสายซุ่มดำยิงปลา ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อพี่แกได้ เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จ เดี๋ยวจะมีคลิปใต้น้ำมาให้ดู ว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือไม่รอด แต่ตอนนี้ดีใจมากครับ โอเค เดี๋ยวเขาจะหาว่าเห่อของใหม่ แต่จริงก็เห่อจริงๆครับ ใฝ่ฝันเลยตัวนี้ นานครับ โห กว่าจะได้ใช้ กว่าจะได้มาจับ โอเค คอยดูคลิปต่อไปครับ คลิปใต้น้ำด้วยไอ้ตัวนี้จะเป็นยังไง จะยิงโดนไหม หรือว่าจะยิงไม่โดน หรือว่าจะใช้ไม่เป็น หรือจะพัง โอเค เยี่ยมครับ